อ่าวันนี้รถโกคาร์ทเนี่ย อ่าน้าดนไม่มาเองนะ
ตรงนู้นไป
น้าดนไม่มาเอง เนี่ยให้ได้นั่งเลย เนี่ยน้าดินนั่งเหมาะเลยชอบเลยเนี่ยของเล่นเยอะแยะเลย เนี่ยแถวนี้ของเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย น้าดินได้เล่นคนเดียวเลยคันนี้ น่ะมีสไลเดอร์ด้วยเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะสไลเดอร์น่ะสไลเดอร์ให้น้าดินเล่นเลยสไลเดอร์น่ะน่ะ นั่นน่ะสไลเดอร์ <laughs> น่ะชี้ใหญ่แล้วชี้แล้ว ชี้สไลเดอร์กันแล้ว ว้าวสไลเดอร์เนี่ย ของเล่นเยอะแยะเลย เออ เนี่ยเยอะแยะเนี่ยอันนั้นน่ะบ้านน่ะบ้านเรือให้เด็กเล่นฟรีด้วยนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ